สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคอมพิวเตอร์นะคะ วันนี้มาพบกับครูขวัญฤดีเทพฉิมนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน ในหัวข้อวิธีการแก้ปัญหานะคะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูขวัญ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ครูขวัญลงนะคะ การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน คุณครูจะแบ่งเป็น 4 หัวข้อดังนี้นะคะ 1. การแก้ปัญหาคืออะไร 2. วิธีการแก้ปัญหา 3. การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา และ 4. ปัญหาอย่างง่ายค่ะ มาดูหัวข้อแรกกันก่อนนะคะ การแก้ปัญหาคืออะไร ครูจะแบ่งออกเป็น 4 หัวข้อนะคะ 1 ก็คือวิเคราะห์ปัญหา 2. วางแผนแก้ปัญหา 3. ลงมือแก้ปัญหา และ 4. ตรวจสอบผลค่ะ ต่อไปมาดูวิธีการแก้ปัญหานะคะ คุณครูจะแบ่งเป็น 2 หัวข้อค่ะ 1 คือการลองผิดลองถูก 2. การเปรียบเทียบค่ะ มาดูหัวข้อที่ 3 กันเลยค่ะ การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ จะแบ่งเป็น 3 อย่างเหมือนกันค่ะ 1. การเขียนบอกเล่า 2. การวาดภาพ และ 3. การใช้สัญลักษณ์ค่ะ ต่อไปหัวข้อที่ 4 นะคะ ปัญหาอย่างง่าย แบ่งเป็น 3 อย่างนะคะ 1. เกมเขาวงกต 2. เกมหาจุดแตกต่างของภาพ 3. การจัดกระเป๋านักเรียนค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนหัวข้อไหน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ วิธีการแก้ปัญหา วิธีการแก้ปัญหานะคะ บอกไปแล้วนะคะว่าจะมีด้วยกัน 2 วิธี 1 คือการลองผิดลองถูก และ 2 คือการเปรียบเทียบค่ะ มาดูหัวข้อที่ 1 กันเลยนะคะ การลองผิดลองถูก การลองผิดลองถูกคือ การแก้ปัญหาโดยการทดลอง เหมาะสำหรับปัญหาที่ยังไม่ทราบแน่ชัดถึงวิธีการแก้ปัญหา อาจต้องใช้เวลาในการทดลอง หาวิธีแก้ปัญหาหลายๆวิธี จนกว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้คือการลองผิดลองถูกค่ะ ตัวอย่างการลองผิดลองถูกนะคะ อย่างเช่นเกมหาทางกลับบ้านค่ะ อาจจะเลือกเส้นทางไหนนะคะ เพื่อที่จะให้กลับบ้านได้อย่างถูกต้องนะคะ 2. เกมเขาวงกตค่ะ อาจจะใช้การลากเส้นนะคะ เพื่อช่วยผึ้งตามหาดอกไม้ค่ะ และ 3 นะคะ เกมแม่ไก่ทำอะไรอยู่ คล้ายๆกับการต่อจิ๊กซอว์นะคะ อาจจะลองชิ้นส่วนวางนะคะ อันนี้เราเรียกว่าเกมลองผิดลองถูกนะคะ 2 นะคะ ก็คือการเปรียบเทียบค่ะ การเปรียบเทียบคือการเทียบเคียงของสิ่งของสองสิ่งขึ้นไป เพื่อให้เห็นลักษณะที่คล้ายคลึงกัน เหมือนกันหรือแตกต่างกัน โดยอาศัยการสังเกตค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะของการเปรียบเทียบ อย่างเช่นเปรียบเทียบระหว่าง รูปกับเงานะคะ ใช้วิธีการโยงเส้น หรือเป็นการเปรียบเทียบขนาดนะคะ อันไหนมีขนาดใหญ่ที่สุดเล็กที่สุดนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะก็คือเปรียบเทียบสิ่งของนะคะที่เป็นสิ่งเดียวกัน อย่างเช่น ร่มนะคะ มีอยู่2ลักษณะนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของการเปรียบเทียบค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้อวิธีการแก้ปัญหา มี2หัวข้อใช่ไหมคะ คือการลองผิดลองถูกและการเปรียบเทียบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วเจอกับครูขวัญได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ